เชียงใหม่ 25 อำเภอวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่วาง พอนึกถึงแม่วางแล้วทุกคนนึกถึงอะไรกันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แน่นอนว่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของที่นี่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ล่องแพนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำแล้วก็ล่องแพกันเยอะมากๆเลย พอเที่ยวอากาศร้อนๆแล้วได้มาเล่นน้ำเย็นๆที่เนี่ยบอกเลยว่ามันชามชดามฉ่ำชามฮิวจิตใจมาก ที่นี่เนี่ยเขาก็มีบริการเช่าแพรวมถึงเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ด้วยนะ เที่ยวสนุกแถมปลอดภัยด้วยไม่ต้องกลัวเลย แต่ ไหนๆแล้วก็มาถึงอำเภอแม่วางแล้ว จะไปแค่ล่องแพก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวัดสวย เก่าแก่ในป่าใหญ่อย่างวัดขุนวินกัน เรียกได้ว่าเป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่นอกเมืองแล้วก็ unseen สุดๆ ห้ามพลาด ก็สำหรับการเดินทางนะคะ ก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ราบเรียบใช่ไหมล่ะอาจจะเห็นในคลิปว่ามันค่อนข้างที่จะโยกเยกโอนเอ็นสักนิดนึง จะบอกว่าถ้าท่านมีจิตศรัทธาที่แรงกล้าแล้ว ไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่ท่านจะไปถึงค่ะ หลังจากเราเป็นนางสาวทุลักทุเลมาสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดขุนวินกันแล้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีอายุยาวนานมากกว่า 700 ปีแล้ว ไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือความสวยงามของอาคารไม้ และเจดีย์ที่บรรจุพระเกศาธาตุค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะที่นี่เรียกได้ว่าทั้งสงบแล้วก็ร่มรื่นมาก จะบอกว่าถ้าใครที่กำลังจิตใจร้อนรุ่มเนี่ยนะคะ มาที่นี่เนี่ยเย็นแน่นอน ส่วนใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ และอยากมาสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเนี่ย สามารถตามมาเที่ยวกันได้นะคะ จะบอกว่าในคลิปเนี่ยสวยไม่เท่าของจริงแน่นอน ต้องมาดูด้วยตาตัวเองแล้วนะ จบแล้วสำหรับอำเภอแม่วาง นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ และสำหรับอำเภอต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ